อย่างแน่นอนครับ ผมมีหนึ่งข้อมูลครับที่คุณผู้ฟังนั้นแชร์มาที่แฟนเพจนะครับของทางรายการเผื่อหลายท่านจะไม่ได้อ่านเพราะว่ามันเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งคุณผู้ฟังผมขออนุญาตหยิบยกเอาเวลาตรงนี้เนี่ยมา เล่าข้อมูลตรงนี้มาอ่านข้อมูลตรงนี้ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเป็นตำนานเขตหวงห้ามอาถรรพ์ปั๊มน้ำมันร้างนะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับเป็น เว็บไซต์ของกูรูไซต์นะครับผมก็หยิบยกเอาจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันข้อมูลเป็นยังไงมาติดตามฟังกันครับเขาบอกว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์บ่อยๆแม้มีขนาดใหญ่โตกว้างขวางมีทั้งบ้านพักเจ้าของแล้วก็สำนักงานมีมินิมาร์ทอีกทั้งทำเลก็ไม่เลวด้วยนะครับแต่ทำไมผู้เป็นเจ้าของจึงเลิกกิจการปล่อยทิ้งทรุดโทรมไว้เป็นเช่นนั้น เขาบอกว่าแต่เดิมนะครับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังไม่ค่อยมีผู้คนไปจับจองทำประโยชน์อะไรมากนักมีสภาพคล้ายๆกับเป็นป่าละเมาะและก็เมื่อความเจริญขยายตัวขึ้นครับผู้คนที่มองเห็นมองหาที่ดินทำมาหากินก็เลยมาครอบครอง ที่บริเวณนี้เพื่อใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับโดยมีการสร้างคอกวัว ไว้ ซึ่งดูๆไปก็เหมาะสมดีเพราะว่าไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะครับแต่เขา หารู้ไม่ว่าที่ดิน ที่มีสภาพปกตินี้เนี่ยมีความน่ากลัวแฝงอยู่นะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับเขาบอกว่าโดยยามดึกครับฝูงวัวในคอกจะมีอาการตื่นกลัวโดยหาสาเหตุไม่ได้มันทั้งร้องแล้วก็ตะกายคอกไม่เป็นอันหลับอันนอนจนเจ้าของเนี่ยต้องมานอนเฝ้าดูแลแต่แล้วคนเฝ้าเองก็กลับฝันร้ายทุกคืนหนักๆเข้าก็ทนไม่ไหวนะครับจึงต้องถอนวัวออกไปเลี้ยงยังเนินที่อยู่ ห่างออกไปจากเดิม ติดกับบริเวณที่เคยเป็นคอกวัวนั้นนะครับมีสระน้ำที่มีน้ำใสเต็มเปี่ยมตลอดปี แม้ในยามหน้าแล้งครับ ริมสระมีต้นโพและก็ต้นไทรขึ้นอยู่อย่างละต้น มีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นต่อสายตาชาวบ้านเป็นประจำเช่น พอถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11จะมีลูกไฟลอยขึ้นมาจากดินและก็สระน้ำวันดีคืนดีครับจะมีงูใหญ่เลื้อยผ่านหมู่บ้านแล้วก็เลื้อยลงสระน้ำหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงฤดูฝนนะครับแม้ท้องฟ้าจะโปร่งใส แต่ก็มีสายฟ้าฟาดดังกัมปนาทนะฮะจนแผ่นดินสะเทือน ที่ดินบริเวณนี้แม้จะมี ผู้ร่วมจับจองหลายคนนะครับแต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว ต่างรู้ถึงอาถรรพ์ที่แฝงอยู่ ในที่ดินแต่ไม่มีใครปริปากให้คนภายนอกได้รับรู้เพราะกลัวที่ดินจะไร้ราคานั่นเอง จนกระทั่งหลายปีผ่านไปครับมีนายทหารยศพันตรีจากต่างถิ่นผ่านมาเห็นที่ดินผืนนี้เข้าก็เกิดความพอใจจึงติดต่อขอซื้อจากชาวบ้านโดยมีเงื่อนไขว่าต้องถากถางปรับพื้นที่ให้ราบเรียบซะก่อน เจ้าของที่ดินต่างก็ดีใจนะครับจะได้รับเงินโดยที่ไม่คาดฝันจึงเอารถไถเนี่ยมาช่วยกันขับปรับพื้นที่ แต่พอรถไถแล่นมาถึงตรงบริเวณต้นโพต้นไทรทีไรเครื่องยนต์ก็ดับเอาซะดื้อๆครับทั้งที่ตรวจดูเครื่องยนต์ก็เรียบร้อยดีแต่เมื่อนึกถึงคำเล่าของคนเก่าคนแก่นะครับที่บอกว่าที่ดินผืนนี้มีอาถรรพ์จึงเกิดมีคนอุตริ คิดแก้อาถรรพ์โดยนุ่งแต่กางเกงในขับรถไถปรากฏว่าเครื่องรถไถทำงานได้ดี โดยไม่ติดขัดแต่ยังไม่ทันใช้งานได้มากนักนะครับก่อนบ่าย 3 โมงก็มีข่าวแจ้งมาบอกให้หยุดการทำงานทุกอย่างเพราะว่าผู้พันคนที่จะมาซื้อที่ดินแห่งนี้เนี่ยรถคว่ำเสียชีวิตครับแต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นเพราะว่า นายคนที่อุตริ ขับรถไถโดยนุ่งกางเกงในตัวเดียวเนี่ยอยู่ๆก็เกิดล้มป่วยนะครับลงอย่างกระทันหันในวันรุ่งขึ้นหมอมาดูอาการก็ไม่พบสาเหตุนะครับซ้ำอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ 2-3 วันต่อมาถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ตายในที่สุดครับ สิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งย้ำเตือนถึงความเชื่อของชาวบ้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องดังกล่าวซาลงไปก็มีญาติต่างถิ่นของชาวบ้านเนี่ยมาเยี่ยมเยียน และก็เกิดชอบใจที่ดินแปลงนี้นะครับโดยไม่ฟังคำตักเตือนของญาติๆนะครับความโลภได้เข้ามาบังตาจนไม่ฟังเสียงใครเขาวางแผนสร้างปั๊มน้ำมันใหญ่โตกะจะร่ำรวยมหาศาลนะครับหลังจากตกลงซื้อขายที่ดินจากญาติได้ในราคาถูกเหมือนกับได้เปล่าเขาก็ลงมือดำเนินการก่อสร้างมีทั้งบ้านพักมินิมาร์ทสมบูรณ์แบบเพียบเลยแต่ เมื่อเริ่มเปิดกิจการครับสิ่งที่ประหลาดที่เกิดขึ้นก็คือรถบางคันทำท่าจะเลี้ยวเข้ามาในปั๊มแต่แล้วก็หันหัวออกไปเหมือนเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ราวกับว่าไม่มีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ จากเพียงแค่คันสองคันในระยะแรกต่อมากลายเป็นรถแทบทุกคันที่แล่นผ่านไปเติมน้ำมัน ในปั๊มที่อยู่ถัดไปครับเล่นเอาเจ้าของปั๊มเนี่ยหน้ามืดเลยนะฮะเขาบอกว่ากิจการที่ลงทุนไปมากมาย ก็ล้มละลายจนในที่สุดนะครับเจ้าของปั๊มก็หันไปพึ่งพระภิกษุนะครับสายวิปัสสนากรรมฐานทั้ง3รูปที่อยู่คนละแห่งนะครับก็มีการนิมนต์พระภิกษุมานะครับพระภิกษุดังกล่าวก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นประตูสู่บาดาลของพญานาคสามเศียรท่านโกรธท่านพิโรธนะครับที่ไปสร้างปั๊มน้ำมันบดบังสถานที่บำเพ็ญเพียรของท่านจึงบันดาลให้ผู้ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมองไม่เห็นปั๊ม แล้วก็เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นที่สถิตของท่านมานานแล้วนะครับการแก้ไขคงจะทำอะไรไม่ได้มีแต่จะต้องรื้อถอนปั๊มออกไปและก็ด้วยเหตุผลนี้เองครับปั๊มแห่งนี้จึงได้ปิดกิจการและก็ปล่อยร้างตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ก็ไม่ถึงกับร้างซะทีเดียวนะครับเพราะว่าบางวันบางคืนชาวบ้านจะเห็นหญิงชายวัยชราแปลกหน้าเดินจงกรมอยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็ลงสระหายไปครับ นั่นคือ ข้อมูลนะครับที่มีคุณผู้ฟังแชร์มาที่ทางเพจของ theghostradio.com ขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็อ่านตามข้อมูลที่เขาตีพิมพ์ลงไปในเว็บไซต์นะครับของทางกูรูไซต์นั่นเองส่วนจะจริงจะไม่จริงยังไงนั้นคุณผู้ฟังครับต้องใช้ดุลยพินิจและก็ใช้การตัดสินของตัวเองครับ ก่อนที่เราจะไปเบรกกันช่วงนี้ครับมาดูกันที่ข้อความนิดหนึ่งครับทาง SMS ของเรานะครับโดยการพิมพ์ G แล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4276995 บอกว่าสวัสดีพี่แจ็คขอให้ผีหลอกคนฟังทุกคนจากคุณเลเฟอร์แห่งเปียกไรเดอร์แล้วก็สวัสดีครับพี่แจ็คมารายงานตัวแล้วนะครับจากคุณหนึ่งนครปฐมแล้วก็สวัสดีครับพี่แจ็คแมวร้อยตัวมาให้กำลังใจแล้วจ้าขอหลอนๆนะครับ แล้วก็จากคุณเดวิลนะครับส่งมาผมได้รับข้อความแล้วขอบคุณมากๆนะครับ ตี 1:30ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราคงไปพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามฟังเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้กันต่อส่วนเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องของใครนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามฟังกันครับ